โย่ละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับแบงค์บิดเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ดิ CURS Channel สคริปต์เถอะเอาจริงๆอะ และในคลิปนี้นะครับก็จะอ้างอิงมาจากคลิปนี้เลยนะครับ9ทฤษฎีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า9ทฤษฎีในการหาตังค์เนี่ยมันจะพาผมประสบความสำเร็จได้สักกี่ M กันเชียวนะครับ อ่ะและส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะใช้เป็นปืน AEK นั่นเองนะครับบิวประหยัดนะครับแม็กที่ใช้ก็จะเป็น50นะครับท้ายก็ประหยัดประหยัดเลยนะครับ แต่จริงๆมันประหยัดได้มากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันประหยัดมากกว่านี้ยังไงอ่ะบิวก็ประมาณนี้เลยนะครับใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอาได้นะครับ ก็จะใช้ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับในบิวนี้นะครับส่วนใครอยากได้ประหยัดก็มีแนะนำให้เช่นกันครับใส่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นรางนี้โอเคใส่ red dot อันนี้ก็ประหยัดได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะใส่เป็นกิฟสามเหลี่ยมก็ได้นะครับเพิ่มความประหยัดขึ้นมานะครับก็จะอยู่ประมาณกระบอกละประมาณ 40,000 นั่นเองนะครับไม่แรงมากปืนนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ในการหาตังค์สุดๆเลยครับหรือใครอยากได้การระยะศาสตร์ไวกว่านี้เราก็แค่ใช้เป็น Max 40 ครับผมแต่มันอาจจะยิงได้ประมาณ 1-2 ตัวแค่นั้นแหละ Max 40 เพราะเอกมันลั่นค่อนข้างที่จะไวนะครับอ่ะก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้การไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเจ้าเอกกระบอกนี้เลยดีกว่าว่าจะพาเราหาตังค์ได้ สักกี่ล้านนะครับบอกได้เลยว่าเยอะสุดๆไปรับชมในคลิปกันเลยครับ โอ้เจอแล้วโหตามหามาตั้งนานซีโกทีเอสเพจเติมเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้ ถูกไม่ถูกก็ดูเอาเซฟ6ช่อง4ช่อง VIP Battle Pass โอ้โหถูกจัด ว้าใช้ UID ด้วยปลอดภัยแน่นอน 100% ไม่ เกมอื่นๆก็มีให้เลือกหลากหลายอย่าลืมไปอุดหนุนกับซีโกทีเอสนะครับถูกแน่นอนนายบรูโอเคเย่เย่โอเคโอเคอะไรวะ English I'm talk AEK bro Thailand Thailand talk I'm egg e egg egg yeah นายกัน egg e egg egg bro
Huh?
So good กัน Bro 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 no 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 ไอ้เหี้ยอย่าแขนได้ขาอย่าโดน ขอแค่นี้เลย พอดีพี่ไม่ชอบพกผ่าตัดอะแขนได้แต่ขาห้าม อุ้ย bro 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 โอ้ my god
Oh my God!
ไม่ซื้อ เทปกุญแจเอาไว้เปิดตอน เคลียร์แมปแล้วกันนะครับ มันมีกงเข้ามาแล้ว โอ้ ว้าว เอาตายซะแล้ว ปาระเบิดแม่นวันนี้เราปาระเบิดแม่น ใครอะ โอ้ยเสียดายเกาะเขาว่า โอ้ โอ้โห โอ้โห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  6-1แน่เลย โอ้โห my god ดีเหลือเกิน คุ้มค่าคุ้มราคา เห็นนึกว่ารายการแข่งมาตอนไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
ดีครับตาแบงค์
ดีครับเจ๊กกี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบ และหลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไล่ฟาร์มบอทไล่ฟาร์มกระสุนก็ไม่มีคนเข้ามาเลยนะครับผมก็เลยสับออกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามูลค่าเกมแรกเนี่ยเราจะออกเท่าไหร่ นี่ นี่แหละความลับของผม ผมจะเอากลับยังไง โอเค อิ่มมากๆนะครับ แถวบ้านแกนี่มันจังเลยเนาะเออมันดิเพื่อนพี่อยู่เพื่อนพี่เหรอครับอยู่ข้างหลังใช่ครับเพื่อนผมเอง ผมเลี้ยงเทดีทัปปี้ไว้หนึ่งตัว ผมไม่เปิดการฟ้าให้พี่ยิงผมหรอก อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย วันอะไรอ่ะ วันนี้วันอะไรอ่ะ ฮัลโหล เอา ไอ้เหี้ยกูเล่นง่ายๆกูก็ได้แล้วกูไปปาระเบิดโดนตัวเองอีกโอ้ย สองตีนี่หว่า ข้างในตีหนึ่งข้างนอกมาตีหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
ฮะ What ทำไมมันถอยไปอย่างนั้นวะ เดี๋ยวดูดิแม่งโยกกลับเฉยแม่งโยกหลอกผมเฉย ไอ้เท่จัด ดูดิ มับ ฮ่า เป็นไง นึกว่า moonwalk อะเมื่อกี้เนี่ย แม่งยิงเข้าหัวกูนัดเดียวตาย
เอาเป็นว่าช่างเกมที่แล้วมันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ บอกเลยมีเซอร์ไพรส์ศพฟรีเยอะสุดๆไปเลยในเกมนี้ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปกันต่อเลยครับ
เล่นด้วยเดี๋ยวจะแบกเอง <laughs> ยังไม่ได้เปิดจอเลยครับเดี๋ยวไว้มาแบกผมวันหลังแล้วกันนะครับ
เพลงข้างบ้านอย่างมันเลย
<laughs> ขอบคุณ5 บาทครับ เพลงข้างบ้านอย่างมันเลย <laughs> แม่งเกือบตายเพราะอ่านโดเนทอีกแล้วกู
และนี่ก็เป็นของจากศพฟรีที่ผมไปรวบรวมมานั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่าอิ่มจุกๆไปเลยครับเกมนี้ ไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองดูเอาดิ
โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี อืม เออฮะ What What the fuck อะไรอ่ะ แล้วเฮียเราบอกเมื่อกี้โคตรแรงอ่ะ บักบักบักไอ้เหี้ยกูจัดของเป็นล้านเลยนะนั่นน่ะกระเป๋าน่ะโอ้ ไอ้เหี้ย กูจะด่ามันยังไงดีวะไอ้เหี้ย แล้วมันน่าตายตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยยิงเข้าขากู2 เม็ดเนี่ย
และในเกมนี้ก็มีผมเข้ามาเพียงตี้เดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเหมาเซฟกันก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆว่าในเกมเนี่ยเราจะได้ของแดงหรือเปล่า
ออกก่อนเลยเซฟหน้าประเดิมค่อยลงล่าง อย่าบอกนะบอสอยู่ข้างล่างอ่ะ อ๋อบางทีเกิดข้างล่างเคยโดนมาแล้วยังว่าอยู่ปกติบอสมันไม่ลงล่างไงผมเพิ่งเคยเจอ ข้างนอกตีใหญ่จัด โอ้
และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไล่เคลียร์บอสไล่แงะกระสุนบอทจนหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีของดีเลยในเกมนี้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะออกไปเล่นข้างนอกเพื่อหาของเพิ่มครับ
อันนี้ไม่มีของแดงเลย เดี๋ยวมันเงียบจังอ่ะมันไปไหนหมดอ่ะ อุ้ย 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 <laughs> เสร็จหนูท่อแบบผมละทางนั้นน่ะ ยอง ยืนดีกว่า มันได้ยิงขา บายบาย โอ้ my fucking god โอ้นายนายซื้อ
เกมนี้ก็ได้ยิงไปแค่ตัวเดียวนะครับแต่ของเนี่ยเขายิงกันไว้เบิ่มๆเลยครับมือที่3เนี่ยสุดยอดเสมอเลยครับเดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่าว่าเขายิงกันไว้เยอะขนาดไหน
โห โอ้ว้าว เจ๊เจ๊ตัว โอ้รวยเย่เลย โอ้แบบนี้ ไอ้แบงค์รวยเย่เลย โอ้ my fucking god โอ้แบบนี้ไอ้แบงค์รวยตายเลย วิ่งขึ้นข้างบน Very good ดีเหมือนกัน
มาครับก็เอาเป็นว่าเกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเกมเนี้ยเราจะออกร้านได้หรือเปล่า
คอนเซปต์ช่องนี้เล่นกระสุนกองเดียวเด้อแล้วก็ผ่าตัดไม่ใช้ ผ่าตัดไม่พกไปนะครับหมวกไม่ใส่นะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของช่องนะครับ เฮ้ย
และหลังจากนั้นผมก็ไปเคลียร์ของทั้ง3ศพที่ผมยิงไว้นะครับผลประกอบการเนี่ยไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ครับทำให้เราเนี่ยจึงต้องไปปาระเบิดใส่ตัวออกอ๋อลืมบอกไปนะครับข้างในเนี่ยกดออกนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปปาระเบิดใส่เขานะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ระเบิดมีแค่นี้ แต่ไปลองวัดดวงก่อน เฮ้ย วัดดวงเฮียอะไรล่ะ แม่กูจะไปวัดดวงมึงขัดลาบกูจังเลย เปรตนี่ ปั๊บ ปั๊บ อย่างนี้กูยาวกูวิ่งยาว ไปนะจู้ กูยาว โอ้ย โอ้ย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  มีฟอร์ด้วยก็ไม่บอกนึกว่ามีแต่ M110 อุ้ย โอ้โห ได้อยู่ 700,000 ระวังบอท <laughs> สักพักไอ้ตัวเดิม <laughs> อ้าวพูดนะ สักพักตัวเดิมสิ